อพาร์ตเมนต์ซ่อนรัก หัวใจกรุ้งกริ้งกุ้งกริ้งเนี่ย
บาสีบาทะเล
ไม่น่าเชื่อ สวัสดีครับ สวัสดี อยู่กับผม SIT THE GAME แปลมาจาก Google นั่งเล่นเกมโอ้ยโยโย่เว้ย what's up man bro เย้ผมบอกเลยว่า <laughs> คุณกำลังประสบปัญหาเหล่านี้อยู่หรือไม่ บ้านไม่มีให้ซื้อ ที่ไม่มีให้นอน ไม่มีให้อยู่ จะหลับจะนอนได้อย่างไรเราขอแนะนำอพาร์ตเมนต์ที่นอนหลับสบาย บ้านปลอดภัย หายห่วง อาจจะมีเสียงข้างบ้านเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่ถ้าว่ามันหรูอู้หูจะกลูแน่นอน <laughs> ครับ มันก็แอดมินเขาเพิ่มระบบนี้เข้ามาเพื่อแก้ปัญหา ระบบบ้านมันไม่เพียงพอต่อผู้เล่นที่ซื้อ แม่มาทีไรซื้อกันแป๊บเดียวหายแวบไปกับตา นะแอดมินก็เพิ่มอพาร์ตเมนต์มาให้เพื่อซื้อบ้านได้หลายห้อง ปัญหาคนไร้บ้านจะหมดไป อย่าลืมไปจองกันนะครับ ก่อนที่มันจะหมดไปอีกครั้ง <laughs> มาทีไรหายแวบทับ GPS เลือกอพาร์ตเมนต์นี่กดเข้าไปเลย อยู่ตรงนี้ของแผนที่ใกล้ๆร้านขายรถมือสอง เป็นอพาร์ตเมนต์เป็นตึกใหญ่ๆเลยนะครับ ไปเราไปดูกันดีกว่านะคือจะมีบ้านเขาเรียกว่าน่าจะเป็นห้องแบบคอนโดนะเอาง่ายๆสั้นๆเราแบบซื้อเข้าอยู่ได้เลยอ่ะเป็นบ้านเป็นห้องของเราเลยบ้านของเราเลยอะไรอย่างงี้ มันจะมีแบบเป็นแบบติดกับห้องคนอื่นอะไรอย่างงี้อาจจะมีเสียงรบกวนเล็กน้อยแต่ว่าก็อบอุ่นดีหรือเปล่านะ นี่ ตึกด้วยกันตึกจะมีด้วยกันอยู่3ตึกนะคือตึกนี้มันจะติดกันเลยนะอพาร์ตเมนต์นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูอพาร์ตเมนต์แรกตึกแรกกันเลยอพาร์ตเมนต์ที่1มีอะไรบ้างโอ้เข้ามาก็จะสวยงามแบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือบ้านซื้อไว้หมดแล้วนะมีเจ้าของกันหมดแล้ว คือแบบเปิดขายมาสิซื้อกันไวมากนะ ผู้เล่นในเซิร์ฟเวอร์มอร์แกนเนี่ยบ้านไม่เหลือสักหลังเลยนะ <laughs> <laughs> นะครับ ใครอยากหาซื้อบ้านก็มาซื้อเลยนะ อพาร์ตเมนต์มีเยอะแยะเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูบ้านคนนี้กันก่อน โอ้ เห็นไหม บ้านหลังนี้หรือห้องนี้ สวยงามมากเลยนะไม่ใช่ขี้ๆเลย ครับถือว่าสวยงามดูดิห้องนั่งเล่น โอ้ห้องครัวห้องนอนก็มีครบชุด ครบจบในที่เดียวนะ แล้วก็สามารถออกมาได้ บ้านตรงอื่นมีอีกไหม อันนี้บ้านใครเนี่ยขอเข้าไปดูหน่อยได้ไหม ไม่เอาดีกว่าอ่ะแล้วทางด้านนี้บันไดอะไรไม่ทราบเหมือนกันอาจจะเป็นชั้นสองแต่ว่ายังไม่มานะปิดปรับปรุงเอาไว้ก่อนนะครับ อาจจะเพิ่มมาในภายภาคหน้านะ รอติดตามดูนะ ไปเราไปตึกที่สองกันดีกว่าตึกที่สองเขามีอะไร มีห้องว่างไหม ปุ๊บเปิดมาอู้เหมือนจะมีห้องว่างหนึ่งห้องหรือเปล่าตรงนู้นเขียวๆ เนี่ย ถ้ามีบ้านหรือห้อง ว่างก็จะขึ้นเขียวๆแบบนี้แล้วสามารถกดซื้อได้เลยด้วยการกด N แล้วก็เสียเงิน 300,000 บาทเพื่อซื้อเข้าอยู่ได้เรียบร้อยครบจบ นี่ผมก็ซื้อบ้านเอาไว้ ข้างบ้านลุงบอยนะลุงบอยเป็นลุงในเซิร์ฟเวอร์คนหนึ่งที่มีอายุเยอะแล้ว แล้วเราเข้าไปดูไหมเข้าไปส่องว่าในบ้านเขามีอะไร เดิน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 เข้าไปดู สักหน่อยแล้วกันไป เฮ้ยลุงบอย เฮ้ยโอ้โหหัวใจเต็มเลยอะ กำลังมีความรักเฮ้ย แกพาใครมาบ้านอะวิเราแอบดูเนี่ยเขาไม่รู้เงียบไว้ เฮ้ยมีผู้ชายอีกคนอยู่ด้วยว่าท่านแอดมิน GM ท่านเกรบัตเตอร์ ปั๊ม ส่องเขาไม่เห็นเขาไม่เห็นแอบดูแอบดู เขาคุยกันอยู่ยังไงเนี่ยเขาทำอะไรกันเนี่ย โอ้ยมุ้งมิ้งมากหัวใจแบบกรุงกริงกรุงกริงฉันหลงรักเธอปิงปังปิงปัง ทำอะไรกันวะ จะ ยืนกันอีกนานไหมทำอะไรกันครับ ปะจึ๊บปะจึ๊บ เฮ้ย คุยกันนานมาก หัวใจก็จะเต็มเลยเฮ้ยหรือว่านี่จะเป็นชุดเซตใหม่ ชุดเซตใหม่บอกเลย จุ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 ใครไม่ได้ดูคลิปนี้ไม่เห็นนะบอกไว้ก่อน <laughs> จุจุไว้จุจุไว้
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実
โอ้ เขาทำอะไรกันอะ เปิด โอ้ย ไม่สามารถออกอากาศได้อันนี้มันเป็นภาพที่ <laughs> โอ้ย โอ้ดูเหมือนว่าจะเรียบร้อยแล้ว <laughs> ผมไม่รู้เรื่อง ผมไม่ได้ดู ผมไม่เห็นอะไรทั้งสิ้น ผมไม่รู้ครับ ผมไม่รู้อะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ อย่าทำอะไรผมเลย ผมไม่เห็น ผมไม่เห็น แต่แบบ <laughs> โอ้ยลุงเอ้ย <laughs> โอ้โหอะไรก็ไม่รู้นะโอ้ย พาทำอะไรเนี่ย โอ้ยลุงวอยเอ้ย <laughs>